สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับ พอดี ล้างรถมาแล้วก็ทีนี้ ตัวรถนะครับผมมันจะมี คราบพวกยางนะครับผมยางต้นไม้พอดีผมจอดใต้ต้นไม้แล้วก็ มันมีพวกยาง มาติดที่กระโปรงรถนะครับผมนี่แล้วก็ ล้างแล้วก็ทีนี้มันก็เช็ดแล้วก็ไม่ออกนะครับผม นี่ พอดีรถเป็นสีขาวแล้วก็เวลาเช็ดธรรมดาล้างธรรมดาก็ไม่ออกเลยนะครับผม ทีนี้บางคนเนี่ยอาจจะเจอปัญหาแบบผมนะครับมีรถสีขาวแล้วก็ เปื้อนพวกคราบยางหรือว่าคราบสกปรกที่ ไม่สามารถจะเช็ดออกได้ล้างก็ไม่ออกนะครับ เราจะแก้ยังไงนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผม จะมาเช็ดพวกคราบ ยางคราบสกปรกที่ฝังแน่นเนี่ยลองเอาออกดูนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับลองไปหาตัวนี้มานะครับผมสเตคลีน สเตคลีนเนี่ยเป็นครีมทำความสะอาดอเนกประสงค์นะครับผม ซึ่งสามารถขจัดพวก คราบสกปรกต่างๆคราบกาวคราบยางมะตอยอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะลองใช้สเตคลีนนะครับผมมาเช็ดถู ที่ คราบยางที่ติดที่กระโปรงรถเนี่ยนะครับผมเนี่ย จะลองเช็ดดูว่ามันจะออกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับผม เราหาผ้าขี้ริ้วมานะครับผมแล้วก็ ทำการชุบสเตคลีนนะครับผม ชุบไปเลยนะครับเยอะๆเลยนะครับเพราะว่ามันออกยากเนี่ย ผมก็จะชุบนะครับแล้วลองเช็ดดูนะครับ อาจจะจุ่มๆ ทิ้งไว้ก่อนก็ได้นะครับ อันนี้เราใช้ นิ้วมือได้นะครับผม มันไม่เป็นอะไร แล้วก็ลองเช็ดถูเลยนะครับกดๆหน่อย โอเคเลยนะครับ ก็ ออกได้ดีเลยนะครับนี่ กดๆหน่อย ที่กระโปรงรถผมเนี่ยมันมีจุดเยอะเลย เพราะว่าจอดใต้ ต้นไม้แดงนะครับมันจะมีพวก ยางเนี่ยตกมาใส่นะครับ แล้วก็ไปล้างที่ร้านแล้วก็ร้านเขาก็ บอกว่าเช็ดไม่ออกนะครับ ก็ลองมา เช็ดเองดูครับ ก็ออกได้ดีนะครับนี่ ต้องกดๆหน่อย เพราะว่าบางทีเนี่ยเราไปจอด ใต้ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะโดนพวกยางพวกอะไรนี้ได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่รีบเช็ดออกเนี่ยมัน นานๆเข้าเนี่ยมันอาจจะ เช็ดออกได้ยากนะครับ นี่ ก็ออกแล้วนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวคงจะต้องไปใช้เวลาเยอะครับผมในการเช็ดเพราะว่ามันเยอะเลย นะครับ คลิปนี้ก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับว่า เราสามารถเช็ดออกได้นะครับผมนี่ ครับผม เมื่อกี้ตรงนี้มีคราบสกปรกตรงนี้ก็เช็ดออกแล้วนะครับผมนี่ ยังเหลือแต่ตรงนี้นี่ครับผม เมื่อกี้ก็เช็ดตรงนี้ให้ดูนะครับเดี๋ยวนี่ก็ออกแล้ว นะครับ แต่ก็มันเยอะอยู่ ทางด้านโน้นอีกครับผมนี่ก็คงต้องใช้เวลาไปเช็ด พอสมควรเลย นะครับ เพื่อนท่านใดที่ มีคราบยางติดที่ กระโปรงรถหรือว่าสิ่งสกปรกที่เรา ล้างรถแล้วก็เราล้างไม่ออกนะครับผม ก็ลองใช้ตัวนี้เลยนะครับผมนี่ สเตคลีนนะครับ ก็สามารถช่วยขจัดคราบสกปรก ที่ฝังแน่น ได้อย่างดีเลยนะครับ ซื้อหามาได้นะครับผมมีขายตาม ร้านค้าตามห้างอะไรอย่างเงี้ยก็มีครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เลยมานำเสนอวิธีการขจัดคราบ พวกยาง ติด รถนะครับผมคราบยางต้นไม้ติดที่รถให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผมก็ใครมีปัญหาก็ลองนำไปแก้ไขดูกันได้นะครับโอเคคลิปนี้ขอจบรายละเอียดในการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาติดตาม รับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ